สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอล จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดคาราบาวคัพอังกฤษ พบกันระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้เตะวันที่ 22 ธันวาคม 2564 เวลาตี 2:45 นาทีตามเวลาประเทศไทย มาดูสถิติของทั้งสองทีมที่เคยพบกันนะครับผม สถิติของทั้งสองทีมที่เคยพบกันลิเวอร์พูลชนะได้ 7 นัด เลสเตอร์ซิตี้ชนะได้ 2 แล้วก็เสมอกันไป 1 นัด นัดล่าสุด ที่พบกันเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลไปได้ 3-1 ต่อไปเป็น 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านลิเวอร์พูล 10 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลทำผลงานได้ชนะ 8 แพ้ 1 แล้วก็เสมอ 1 นัดล่าสุดบุกไปเยือนแล้วก็เสมอให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 2-2 แล้วต่อไปเป็น 10 นัดหลังสุดของทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ 10 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้ทำผลงานได้ชนะ 2 แพ้ 4 แล้วก็เสมอ 4 นัดล่าสุดเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไป 4-0 แล้วมาดูทัศนคติของคู่นี้ในคืนนี้กัน ทัศนคติเกมคู่นี้ แว็บแรกที่เห็นฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าทีมเยือนมีลุ้นไม่แพ้ได้เลย แต่พอสังเกตดีๆจะเห็นว่าเลสเตอร์ซิตี้ไม่มีเกมเล่นตั้งแต่สุดสัปดาห์ก่อนนู่นเลย เพราะสภาพความพร้อมของทีมก็หนักหนาสาหัสไม่แพ้กับเจ้าบ้าน ดีไม่ดีจะแย่กว่าด้วยซ้ำเพราะว่าตัวเล่นส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นเกมรับที่มีปัญหา เรียกได้ว่าต้องโยกกองกลางลงมาอุดรูรั่วหลังบ้านกันแล้ว <coughs> แม้ว่าลิเวอร์พูลจะค่อนข้างมีปัญหาพอสมควร แต่อย่าลืมว่าขุมกำลังสำรองบางรายก็ยังพอฝากความหวังได้อยู่ โดยเฉพาะเกมรุกที่จัดจ้านงานดี ปิดท้ายด้วยเรทที่ราคาเปิดมาไม่แพงมากเกินไปแบบนี้ แนะนำให้อยู่ทีมต่ออย่างลิเวอร์พูล คู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปลิเวอร์พูลยิงเกินราคาต้านแน่นอน ฝากกดติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมาก